ก็ช่วงนั้นเออ ดิฉันรับราชการอยู่ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ เนื่องจากว่าจบทางด้านบริหารธุรกิจมาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงรุ่นที่หนึ่งนะตัวดิฉันเอง มีพี่น้องห้าคน พี่ชายสองพี่สาวหนึ่งน้องสาวหนึ่งดิฉันเป็นคนที่สี่ ทั้งครอบครัวไม่มีใครเห็นด้วยแม้แต่คนเดียว ทำธุรกิจแอมเวย์เอาสินค้าไปซุกไว้ใต้เก้าอี้ห้ามโชว์ห้ามโน่นห้ามนี่ห้ามสารพัดแล้วมันจะเป็นธุรกิจได้ยังไง ธุรกิจคือต้องเปิดหน้าร้านแต่แอมเวย์บอกไม่มีการเปิดหน้าร้านเขามองดูว่า ดิฉันกับคุณกมลกำลังถูกฝรั่งหลอกใช้แต่ดิฉันบอกแล้วไงคะ อุปสรรค ปัญหา คือสิ่งท้าทาย ดิฉันคิดตัดสินใจเลยนะคะว่า ต้องสำเร็จประตูเดียว ไม่มีประตูอื่น เพราะฉะนั้นต้องสำเร็จให้เห็นให้ได้ว่าเราคิดถูกทำถูก แล้วก็ตัดสินใจถูก สามเดือนเราเบรก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ปีเป็นเพชร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ดิฉันเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชร แล้วก็มาถึงทุกวันนี้ สามารถรักษาตำแหน่งมาได้ตลอด ยี่สิบ ปี นะ เพราะนั้นอันนี้คือบทพิสูจน์ได้ใช่ไหมคะว่า ธุรกิจแอมเวย์ถ้ามุ่งมั่นแล้วตัดสินใจ อุปสรรคปัญหาคือสิ่งท้าทายที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ แอมเวย์คือธุรกิจ นะคะ ตราบใดที่ธุรกิจยังมีการซื้อการขายเกิดขึ้น ธุรกิจยังเติบโต ธุรกิจยังสามารถจะรันต่อไปได้ พี่เชื่อว่ารายได้จะมีความมั่นคงแน่นอน ธุรกิจนี้นะคะเป็นธุรกิจของการบริหารจัดการผู้คน ถ้าคุณบริหารจัดการผู้คนลงตัวได้รายได้ไม่จำกัดค่ะ
ทุกวันนี้ เราไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เราคิดว่า ทุกวันนี้ที่เราหาได้ก็สามารถใช้จน สุดท้ายของชีวิตได้ ผมยังมีความเชื่อมั่นว่า เรายังมีอายุยืนยาวอีกอย่างน้อยๆอีกตั้งยี่สิบปี นะเราก็ยังสามารถที่หาเงินได้มหาศาลจากธุรกิจนี้แน่นอน นะ ธุรกิจนี้ก็ยังสามารถทำให้เรา เป็นมรดกตกทอดถึงลูกได้ในที่สุดนะ นี่คือสิ่งที่เรามีความเชื่ออย่างนั้นแล้วก็มีความประทับใจในธุรกิจ แอมเวย์ ผมมีความเชื่อมั่นว่าธุรกิจ แอมเวย์ นี้ถ้าทุกคนเรียนรู้ไม่ทำเป็นไปไม่ได้
คุณภาพชีวิตแปลว่ามีเงินมากๆ หรือคุณภาพชีวิตแปลว่ามีเวลา หรือคุณภาพชีวิตแปลว่ามีความสุข หรือคุณภาพชีวิตแปลว่ารวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ด้วยกัน พี่คิดว่าคุณภาพชีวิตของคนเราทุกคนต้องรวมทุกเรื่องไว้ด้วยกันให้ได้ แล้วต้องลงตัวด้วยนะคะ ชีวิตที่เลือกได้ พี่คิดว่าตรงนั้นแหละ คือสุดยอดปรารถนาของทุกคน การที่เราพูดให้ใครสักคนหนึ่งฟัง เราไม่ได้คาดหวังให้คุณทำ แต่เรากำลังหยิบยื่นบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณไม่เข้าใจ และคุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ แต่ถ้าเรา พูดให้คุณเข้าใจ และสามารถ ทำให้คุณมองเห็นว่า ธุรกิจนี้มันเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตคุณได้จริงๆนะ มันสามารถเปลี่ยน วิกฤตของชีวิตบางคนได้เลยนะ ถ้าคุณมองเห็นแล้วลงมือทำ สิ่งที่พี่เห็นก็คือความภาคภูมิใจ คนเรานะ ถ้ามีจิตใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ที่อยากจะประสบความสำเร็จ อุปสรรคไม่ใช่ปัญหา อุปสรรคกลายเป็นสิ่งท้าทาย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะสำเร็จถึงขั้นไหน คุณอยู่กับแอมเวย์ตลอดชีวิตได้หรือไม่ แล้วอยู่ยังไง พี่มีความเชื่อว่าแอมเวย์อยู่กับเราชั่วฟ้าดินสลาย เราต่างหาก จะอยู่กับแอมเวย์ได้นานแค่ไหน นั่นล่ะค่ะ คือจุดสำคัญ